จ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สาวไก่บ้านนาสิพามาตำปลาหมึกเด้อแซ่บเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องตำใส่ข้าวปุ้นพ่อแม่พี่น้องข้าวปุ้น มาจ้า ตำมาพริกใส่อ่ากระเทียมก่อนพี่น้องตำให้มันแหลกๆก่อนนะคะตำให้มันแหลกๆก่อน แล้วเราจังมัน เผ็ดๆเลยพี่น้อง ตำได้ประมาณนี้ครับพ่อพี่น้อง ใส่ มะเขือไป แล้วก็มะนาวพี่น้อง มะนาว บีบพี่น้องมะนาว ตามด้วย น้ำปลาร้าพี่น้อง ใส่น้ำปลาร้าลงไป ตามด้วยน้ำตาล น้ำตาลพี่น้องค่ะ ตามด้วยผงนัว ผงนัวพี่น้องค่ะ น้ำปลา ตามด้วยพี่น้อง เบิ้งคุณนะพี่น้อง พี่น้องเบิ้งนะ ตำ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  แล้วก็ตามด้วย ไปเลยพี่น้องค่ะ ปลาหมึกพี่น้อง เราต้มเรียบร้อยแล้วนะคะปลาหมึก น็อกน้ำแข็งแล้ว แล้วก็ตำค่ะพี่น้องค่ะตำตำตำเลย อู้แต่เสบคักพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง อู้แต่เสบนะ ตามด้วย ข้าวปุ้นพี่น้อง ตามไปเลยค่ะ ตำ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 ใส่เพิ่มอีก ตำตำตำเลย พี่น้องเบิ้ง พี่น้องค่ะดูพี่น้อง แซ่บๆ พี่น้องบัดนี้ มาเทใส่นี่ได้บัดนี้พี่น้องอืม เทใส่ถาดพี่น้องค่ะ เบิ้งพี่น้อง ยั่วๆจ้า อืม พี่น้องเบิ้ง ตาแซ่บบ่พี่น้อง มาค่ะมาค่ะแซ่บๆด้วยกันเด้อ